นี่คือน้ำยาปลากระป๋องนะคะเอาหอมเฮ็ดตะโดนแล้วหอมเอาออกมาจากตู้แช่แข็งเด้อค่ะ หอมก็เลยสิเอามาอุ่นนะคะแล้วก็ ลูกชิ้นปลา นะคะ ดูดูนะคะดูดู ลูกชิ้นปลา เราอันนี้หอมก็จะมาต้มขนมเส้นนะคะขนมเส้น นี่ค่ะ ขนมเส้น ขนมเส้นแห้งนะคะ นี่ อันนี้ห่อบ่ทันได้เปิดอันนี้ห่อที่เปิดแล้วหอมยานหอมไปอิ่มหอมก็ได้สิต้มอีกเปิดห่อใหม่อีกเด้อค่ะ จะได้อิ่มเด้อค่ะเพราะหิวเริ่มหิวแล้วค่ะ ผักก็มีหยังก็มีแค่นี้ละผัก หอมบ่ทันได้ออกไปซื้อของเด้อค่ะหอมเอาผักซ้ำนี้พอเดี๋ยวหอมสิพาไปเก็บผักสะระแหน่มากินกับเด้อค่ะ นี่ค่ะหอมมาเก็บผักสะระแหน่เด้อค่ะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเด้อค่ะอากาศเริ่มหนาวแล้ว แต่ว่าผักสะระแหน่แหน่นี่ทนคักเด้อค่ะ หอมสิได้ง่าย เข้าไปข้างในอยู่ค่ะไปปลูกไว้ข้างในบ้านนะ สิได้มีกินน่ะตลอดเอ่อหน้าหนาวเด้อค่ะ แตกกอย่างดีเด้อค่ะแตกแห้งเด็ดแห้งแตกเด้อค่ะ สะระแหน่ นี่ค่ะ หอมสิได้เอาเข้าในบ้าน อุ้ย แม่ เอาไปใส่ลาบนำเด้อหอมบาเช็ดลาบ เก็บไปใส่ลาบนำ เออ โอ้ยบักไอ้อิหยังเกาะ มันคันแม่บักอีหยังเหรอบักไอ้ บักลิงบักหยัง บักอีหยังเหรอที่มันคันๆแหม บักอีหยังเหรอบักลิ้นหมาบ่ บัก บ่ฮู้จำบ่ได้บักอีหยัง นี่ค่ะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวหอมเอาไปใส่ลาบมันลาบ หอมสิลาบงัวกินมื้อนี้ แซ่บๆมื้อแลงพุ่นละ ไปค่ะพอแล้ว หอมสิใส่เพิ่มไปอีกน้อยนึงแล้วค่ะ ย่านเจ้าของบ่อิ่ม นี่ค่ะ ก็ต้มจนว่าเออได้ที่เด้อค่ะ สิฮู้ได้จั่งใดว่าเส้นขนมจีนเนี่ยสุกแล้วเด้อค่ะหอมเอาเล็บหยิกเด้อค่ะหยิกหยิกเส้นขาดก็คือว่าสุกแล้วเด้อค่ะเส้นบ่ขาดก็บ่สุกเด้อค่ะ นี่หอมก็เอาลูกชิ้นปลาใส่เด้อค่ะ ชิ้นปลาใส่เหลืออยู่ก่อนหน่อยๆนี่ค่ะข้นมากเลยค่ะลูกชิ้นปลากระป๋องนะคะ นี่ค่ะ น้ำยาปลากระป๋องบ่แม่นลูกชิ้นปลากระป๋องหอมเอานิ้วหยิกเด้อค่ะเอานิ้วหยิกเอาหอมปลาสุกไปนะสุกแล้วเด้อค่ะเส้นขาดแล้วมาค่ะไปเทน้ำล้างกันล้างแป้งออกเด้อค่ะน้ำหอมกะสิมาจับเส้นเด้อค่ะบ่งามดอกค่ะแต่ว่ากะกินได้นะอันใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะขนมจีนน้ำยานะคะปลากระป๋องลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นปลาด้วยค่ะ นี่ค่ะผักกะมีกะหล่ำแครอทเอ่อหอมแดงแล้วก็สะระแหน่ด้วยค่ะบ่มีหยังหลายเด้อค่ะมีแค่นี้ละค่ะ